ป๊าอยากกินหมูกระทะเพราะมารอมิลาเรียนเต้นตั้งแต่บ่าย มาเรียนทีนึงก็เรียนหลายคลาสเลยค่ะ ทั้งเรียนเต้นกลุ่มเรียน private ช่วงพักมิลาก็มาเล่นเต้นกับน้องซันชาย แล้วก็เข้าไปซ้อมเต้นต่อ พอเดือนหน้ามิลาจะสอบเต้น เอ พี ดี เอ แล้วค่ะ ระหว่างรอมิลาเรียนเต้นแม่ก็เลยชวนป๊าป๊าให้มากินหมูกระทะใกล้ๆที่เรียน ร้านนี้บรรยากาศดีมากไม่ร้อนเลย แล้วก็มีเมนูให้เลือกเยอะแยะหลากหลาย ร้านนี้เป็นแบบ à la carte ป๊าป๊าก็เลยสั่งไปชุดหมูกระทะพร้อมเตามาด้วย ที่นี่ก็ยังมีส้มตำข้าวผัดกุ้งข้าวผัดปลาแซลมอน ลองสั่งมากินสั่งไปสั่งมาก็คือเยอะเต็มโต๊ะไปหมด แม่ก็เลยแซวป๊าป๊าว่าถ้าไปกินแบบบุฟเฟ่ก็น่าจะคุ้ม แต่ป๊าป๊าบอกว่าไม่ค่อยชอบกินแบบบุฟเฟ่สักเท่าไหร่ ชอบกินแบบ à la carte มากกว่า มากินร้านนี้ครั้งแรกก็ติดใจเพราะวัตถุดิบดีทุกอย่าง มีหมูเนื้ออาหารทะเลครบ แล้วก็ยังมีดนตรีสดให้ฟัง ที่สำคัญอยู่ใกล้ที่เรียนเต้นด้วย กินเสร็จก็สามารถวนกลับไปรับมิลาได้ น้องมาเวลลองชิมก็บอกว่าร้านนี้อร่อยให้ผ่าน ที่ถูกใจแม่ที่สุดคือกุ้งตัวใหญ่ ส่วนป๊าป๊านั่งกินแบบรัวๆไม่พูดไม่คุย กินเสร็จก็ไปเดินย่อยบริเวณรอบๆร้าน หมูกระทะร้านนี้คืออร่อยบรรยากาศดีให้สิบเต็มเลยค่ะ